สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปรับชมวิดีโอของเรานะครับก็มาติดตามช่องคุณยุ้ย Channel กันก่อนนะครับและคุณจะไม่พลาดสิ่งดีๆที่เรามอบให้นะครับก็ขอย้ำก่อนแล้วกันนะฮะว่าทำไมคุณยุ้ย Channel ช่วงนี้ห่างหายจาก YouTube ไปนะครับก็ช่วงนี้คุณยุ้ยเขาอาจจะไม่ได้ว่างมาอัพคลิปให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับก็อดใจรออีกนิดนึงแล้วกันนะฮะเผื่อคุณยุ้ยเขาติดภารกิจนะครับก็ ถ้าหากว่าเขาว่างเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมาอัพคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการคุยกับสุภาพบุรุษสุดซอยก็เป็น อี พี สองพัน อ่าไม่ใช่ปีสองพันยี่สิบสามแล้วนะครับแต่ว่าเป็น อี พี ที่สองของสัปดาห์นี้นะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องสุภาพบุรุษสุดซอยนะครับวันนี้ผมขอมาแจ้งแก้ไขอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับก็ สืบเนื่องนะครับที่ผมได้อัพคลิปอ่า รีวิวละครเพื่อแม่แพ้บ่ได้ไปนะฮะก็ผมไม่สามารถเขียนคำอธิบายคลิปได้ แล้วก็ตั้งเวลาออกอากาศได้นะครับคือผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมไม่สามารถตั้งเวลาแล้วก็เขียนคำอธิบายคลิปได้ หลายๆคนอาจจะเห็นนะฮะที่ผมลงคลิปไปไม่มีคำอธิบายนั่นแหละครับคือผมไม่สามารถเขียนได้ มันไม่มีให้เขียนนะฮะอืมอันนี้แปลกมากผมก็ ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงผมไม่รู้ว่าเขาอัปเดตอะไรยังไงนะแต่ว่า ถ้าหากว่าผมแก้ไขได้อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะมาเขียนคำอธิบายคลิปแล้วก็ลงคลิปตามตารางที่เรา ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะฮะผมก็มีข่าวมาแจ้งให้กับเพื่อนๆเหมือนกันนะครับอ่ะเราก็เข้าเรื่องนะครับเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่ากับคุยกับสุภาพบุรุษสุดซอยสองพันยี่สิบสาม อี พี สองนะฮะก็เปิดเรื่องมานะครับก็น้องเชอเนี่ยก็ กับเพื่อนๆเนี่ยเขาก็มีความคิดที่ว่าโตขึ้นเนี่ยเขาอยากจะเป็นอะไรนะฮะก็ เดี๋ยวผมจะมาขอขยายตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปเล่าเนื้อเรื่องของละครต่อนะครับเพราะว่า คือแต่ละตอนที่ผมดูเนี่ยมันรู้สึกว่า มีความรู้แล้วก็ความเข้าใจนะครับ ส่วนเอ่อ ที่น้องเชอเขามีความคิดอย่างเนี้ยในความรู้สึกผมนะ เด็กยุคเรากับเด็กยุคนี้เด็กยุคปัจจุบันเนี่ย มีความคิดที่ก้าวไกลและก็ล้ำหน้ากว่ายุคพวกเราเพราะว่ากว่ายุคพวกเราที่จะเติบโตขึ้นมาครับมันจะ มันจะเขาว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่ามันถูกฝังกับ อะไรอะไรเดิมๆค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็อาจจะทำอะไรอาจจะช้ากว่าเด็กรุ่นนี้นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ย น้องเชอยังไม่รู้จะเป็นอะไรจนกระทั่งครับมีญาติของแก๊งสุภาพบุรุษสุดซอยครับโผล่เข้ามาก็คือจอยนะครับจอยรับบทโดยคุณไข่มุกรุ่งรัตน์นะฮะก็ จากที่เป็นสาวอ่าเป็นอะไรนะเป็นสาวที่ นางเอกดราม่า แต่กลับมาเล่นตลก เออแต่ในความรู้สึกผมนะ คุณไข่มุกรุ่งรัตน์ก็เอ้ยอยากเล่นอยากให้เราเล่นซิทคอมดูสักเรื่องนึงอ่ะเอาจริงๆเล่นซิทคอมแบบเล่นเป็นนางเอกเลยอ่ะเป็นซิทคอมอะไรก็ได้แต่ว่า เฮ้ยสนุกนะ เอาจริงๆเพราะว่าน้องเขาเล่นได้อ่ะบุคลิกดีนะการเล่นซิทคอมเพราะว่าเปลี่ยนจากภาครับเป็น เอ่อนางเอกดราม่าจนมาเป็นนางเอกซิทคอมดูนะครับอาจจะสนุกกว่านี้นะครับ อยากให้เล่นซิทคอมเรื่องใดเรื่องนึงนะครับเผื่อผู้ใหญ่ได้เห็นนะฮะแล้วก็ จอยเนี่ยเขาเป็นคนที่เกียจมากนะครับ จนกระทั่งน้องเชอเนี่ยไปทำตามเลยฮะ อืมไปทำตามเนี่ยว่า ฉันก็อยากจะเป็นของฉันเนี่ย จนกระทั่งเนี่ยเอิร์ธเขาก็มีแผนที่อยากจะจัดการจอยครับเพื่อ ลบล้างลบล้างความขี้เกียจนะครับเพราะว่าจอยเนี่ยเขาเป็นคนขี้เกียจตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะอ่า จนกระทั่งครับเอิร์ธเนี่ยทำความสะอาดบ้านก็ไล่สองคนนี้ออกไปนอนนอกบ้านไม่ใช่ไล่หรอกคือออกไปอยู่นอกบ้านครับเพื่อทำอะไรบางอย่าง จนกระทั่งครับเอิร์ธเนี่ยเขาจะให้สองคนเนี้ย อ่ากวาดหยากไย่นะครับพอกวาดไปกวาดมาเนี่ย เอ่อยังไงนะเอิร์ธเขาก็ ล้มครับล้มและจากนั้นจอยเนี่ยก็ปฐมพยาบาลจนกระทั่งน้องเชอถามว่า ทำไมจอยเนี่ยถึงรู้เรื่องปฐมพยาบาลอะไรขนาดนี้ นะครับ ก็จอยเขาได้บอกแล้วนะครับว่าเขาได้เป็นหมอ นะครับเป็นหมอ อืม ถึงแม้ว่าจอยเขาจะคนขี้เกียจนะครับแต่ในความรู้สึกของเขาเนี่ยเขารักการรักอาชีพหมอมากนะครับจอยเขาก็เล่าให้ฟังเลยครับว่าทำไมถึงอยากเป็นหมอก็ ไปดูเต็มๆในละครแล้วกันเพราะว่าผมแค่เล่าย่อๆให้ฟังนะครับแต่อันเนี้ยผมคือหยิบเนื้อหาสำคัญมาเล่าแล้วกัน ส่วน part สองอะไรยังไงเนี่ยผมขอไม่เล่าถึงเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นเพราะว่าผมจะจำเนื้อหาสำคัญของ แต่ละตอนดีกว่านะครับ แต่ละตอนเนี่ยในสุภาพบุรุษสุดซอยนะครับเขาก็ให้ความรู้ที่ต่างกันออกไป นะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าน้องเชอเนี่ยมีความคิดที่โตมากครับใน อี พี นี้ในซีซั่นเนี้ย น้องเชอเนี่ยดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เขาก็มีความคิดที่อยากจะทำอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาเลยครับ ก็ น้องๆที่ดูคลิปนี้นะฮะก็เราเอาเอาไปเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ อ่ะก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับคุยกับสุภาพบุรุษสุดซอยอ่ะลืมบอกตัวอย่างอ้าวตัวอย่างสัปดาห์หน้าครับก็ เกิดการแบบสิบแปดบวกเล็กน้อยครับแม่สนบุญมากน้องเชอไปได้ยินอะไรเข้าครับในห้องเอิร์ธมีเสียงอืมอย่างนั้นด้วย พูดเรื่องกล้วยกล้วยครับอะไรคือกล้วยกล้วยของเอิร์ธ ไปดูกันได้สัปดาห์หน้านะครับคุยกับสุภาพบุรุษสุดซอย อี พี สาม นะครับจะเกิดอะไรขึ้นก็ เราไปดูพร้อมๆกันนะครับใครที่ดูไม่ทันนะครับ ดูสดไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับดูผ่านแอป วัน ดี นะครับโหลดได้แล้วนะครับตอนนี้เขาก็มีละครเวทีมีอะไรให้ดูเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ส่วนละครเวทีอาจจะมีการพูดถึงบ้างในอนาคตนะครับและก็สิ่งที่เราอยากจะพูดต่อไปนี้นะครับ สัปดาห์หน้านะครับอาจจะเป็นวันศุกร์นะครับอาจจะเป็นวันศุกร์หรืออะไรเนี่ย ถ้าหากว่า คลิปนี้สามารถตั้งเวลาออกอากาศได้นะครับผมก็ จะลงคลิปอีกคลิปหนึ่งที่จะบอกต่อไปเนี้ยวันศุกร์ เราจะมีทำการรายการใหม่นะครับกับรายการป้ายยาซิทคอมนะครับป้ายยาซิทคอมเนี่ยเราก็จะพูดถึงซิทคอมเก่าๆที่ทุกคนคิดถึงนะครับแล้วก็อยากให้กลับมานะครับก็จะมาพูดเนื้อหาของละคร ซิทคอมเรื่องนั้นนะครับก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรามารอชมรอฟังด้วยกันนะครับเรามาย้อนวันวานไปด้วยกันนะฮะในวัยเด็กนะครับเพราะว่าสมัยนั้นซิทคอมเป็นที่ดังมากสมัยนี้สมัยนั้นอะนะครับโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปของเรานะครับตอนนี้ขอบคุณมากครับตอนนี้ผู้ติดตามเป็น หนึ่งพัน กว่าแล้วนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะฮะก็พวกเราสัญญาครับจะ ผลิตผลงานดีๆแล้วก็สาระดีๆเนี่ยให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็ ดูแลกันกันเองดูแลตัวเองกันด้วยละกันนะฮะช่วงนี้ก็อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยอ่ะบอกลาเดี๋ยวเราแล้วครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ